Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เมื่อมีคนไปเจอพี่ม้าม่วงแล้วก็ถามม้าม่วงไปว่าจะไปไหนมาฟังคำตอบกันเลย ถ้าชอบคลิปวีดีโอเราก็กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แอดของตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ